ครับตักมาให้ดูครับ เป็นโชว่าอีซ่าขนาด ยี่สิบสอง เซนติเมตร เพศยังไม่แน่ใจนะครับ แต่มอง แวบแรกก็เหมือนตัวเมียฮะ แต่พอพลิกท้องดูก็มันคลุมเครือครับ ปลาไซส์นี้ก็ ยังเอาแน่เอานอนไม่ได้ฮะ ราคา สามพัน บาทครับ เป็นอีซ่าที่ผมได้มาจากโค้ยหมาดฟาร์ม รูปร่างก็ดีนะครับ pattern ก็ดี เป็นสไตล์ซูมิ make pattern คือช่วงไหนแดงขาดหายไปก็จะมีดำ ขึ้น ให้ลวดลายดูไม่เลี่ยนสายตา ปลาจะดูเหลืองๆหน่อยนะครับ เพราะว่า ช่วงนี้ผมใช้อาหารเร่งสีประคองไปครับ รูปร่างดีนะฮะ หัวใหญ่หนา หลังสูง ลองดูนะครับ โอเคครับ โชว่าอีซ่า ขนาด ยี่สิบสอง เซนติเมตร เพศยังไม่แน่ใจ ราคา สามพัน บาท